สวัสดีครับ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องทั่วไปนะครับ เรื่องการแจกเงินนะครับ บางคนก็ว่าดี บางคนก็ว่าไม่ดี แต่สำหรับผม ผมคิดว่าไม่ดีนะครับ การแจกเงินนะครับ บางคนว่า โอ้ แล้วก็แจกให้แล้วไม่ดีพรือหลาวละ ก็ผลกระทบมันมาทีหลังหลาวเลยครับ อย่าลืมว่าเขาแจกให้เท่ากันหมดครับ แจกให้เท่ากันหมด ให้คนเบิ้ลกัน แต่ว่าการเสียภาษีไม่ใช่เท่ากันนะครับ บางคนก็เสียภาษีน้อย บางคนก็เสียภาษีมาก แต่ตอนแจก แจกเท่ากัน 10,000 แต่บางคนว่าแล้วไม่ดีอย่างไร ที่ไม่ดีก็ผมก็บอกก็ได้ว่าไม่ดีว่า จริงๆ แล้วรัฐบาลทุกรัฐบาลนะครับ ที่เข้าไปก็เข้าไปเพื่อบริหาร บริหารคือทำพรือได้ให้ประชาชนอยู่ดีกินดีนะครับ ทำอย่างไรก็ได้ แต่ไอ้การแจกเงินนี่ก็มันกินดีสักพักนะครับ คนก็จะจ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือย คิดว่าเงินได้มาฟรีๆ นี่ <laughs> จ่ายให้สนุกมือ จริงๆ แล้วได้มาไม่ฟรีนะครับ เงินก้อนนี้เป็นเงินก้อนโต เงินของประเทศ พูดง่ายๆ ว่าเงินของประชาชนส่วนรวมนะครับ เงินก้อนโตส่วนรวมที่เราเสียภาษีไปครับ เราเสียภาษีไปให้รัฐ รัฐก็จัดสรรปันส่วนเอามาแจกเรา แต่เราให้นึกสิครับ เงินก้อนนี้ก็ต้องไปกู้ไปยืมใช่ไหมครับ ถ้าเราเป็นหนี้นะครับ เราเป็นหนี้เป็นสิน พอเราเป็นหนี้เป็นสินก็เราก็ต้องว่าเสียได้แล้ว บางคนว่าเป็นส่วนรวม ไม่พรือครับ เงินภาษีเรานะครับ บางคนว่าภาษีก็ไม่ใช่เสียนี่ พูดว่าไม่เสียภาษีไม่ได้นะครับ ทุกคนเสียภาษี เราเดินห้างก็เราต้องเสียภาษี เราใช้น้ำมันก็เราเสียภาษี เราซื้อของทุกชนิด เดี๋ยวนี้ต้องเสียภาษีทั้งนั้นนะครับ ต้องเสียภาษี กันในเมื่อประเทศเป็นหนี้มาก เขาก็คิดภาษีสูงเลยครับ ภาษีน้ำมันอะไรเขาก็มีการเก็บภาษีสูง ทุกอย่างเก็บภาษีสูง ก็สรุปแล้วก็กระทบกระเทือนเราอยู่ดีนะครับ ถึงบางคนว่าแล้วให้ทำพรือดีก็นั้น แจกเบี้ยก็ว่าไม่ดี ก็ตามความคิดของคนบางคน ยกตัวอย่างผมนะครับ ความคิดของคนบางคน ยกตัวอย่างผมคิดว่า การแจกเบี้ยนี่มันเพียงชั่วคราวใช่ไหมครับ แต่ก็ว่ามันสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจ จริงๆ แล้วกระตุ้นได้น้อยมากครับ เพราะว่าเคยเห็นแล้วนะครับ ใช่ไหมว่ากระตุ้นมากี่ครั้งแล้วครับ กระตุ้นเศรษฐกิจนี่เป็นผลสำเร็จไหม ก็ไม่เป็นผลสำเร็จนะครับ แต่นี่ทำอย่างไรเป็นผลสำเร็จ ก็วิธีความคิดส่วนตัวผมคิดว่า ให้พัฒนาพื้นฐานครับ พื้นฐานเศรษฐกิจหรือรากฐานเศรษฐกิจ โดยทำให้คนมีรายได้ ทำให้คนมีความรู้มีประสบการณ์ แล้วมีรายได้ พูดง่ายๆว่าให้คนทำงานเป็น หาเงินเองเป็น ดำรงอาชีพเองได้ ไม่ใช่เอาเงินมาแจกครับ การเอาเงินมาแจกตั้งแต่มาที่มันก็ดี แต่ว่าตั้งว่าในมุมมองรวมๆ ลึกๆ ไม่ดีครับ ต้องพัฒนาพื้นฐานชีวิตของคนของประชาชนครับ การพัฒนาพื้นฐานนี่ ทุกคนก็ย่อมรู้ใช่ไหม เพราะว่าต่างคนต่างเรียนกันมาสูง ไอ้ที่เรียนสูงไม่มากก็เฉยจ้ะ แต่ส่วนใหญ่ก็มีความรู้สูงทั้งนั้น รู้ว่าทักษะการพัฒนาชีวิตพัฒนาอย่างไร แต่ไม่ว่าการพัฒนาชีวิตอย่างไร มันอยู่กับองค์ประกอบรอบข้างนะครับ องค์ประกอบรอบข้างในที่นี้ก็คือกับพื้นฐาน ต้นทุนครับ บางคนว่า แล้วอะไรพื้นฐานต้นทุน ก็ต้นทุนก็คือเริ่มจากว่าภาษีต้องเก็บไม่สูงครับ ภาษีเก็บไม่สูง ยกตัวอย่างมูลค่าเพิ่มก็จาก 7 บาทก็ลดยังเหลือ 3 บาท พอลดภาษีมูลค่าเพิ่มปั๊บก็สินค้าทุกชนิดก็ลดลงมาทันทีครับ น้ำมันเราก็ลด เก็บภาษีให้น้อย เก็บเข้ากองกลางให้น้อย ทีนี้บางคนว่า แล้วกันเก็บมูลค่าเพิ่ม 3 บาทแล้ว จะเอาเงินไปไหนแล้ว โทษที จะเอาเงินไปบริหาร มันไม่พอ คืองบประมาณไม่พอกันครับ เพราะว่าเก็บภาษีได้น้อย เราก็หาวิธีประหยัดบางสิ่งบางอย่างนี่ครับ ที่ฟุ่มเฟือยกันครับ ที่ฟุ่มเฟือย นี่เว้นเห็นใช่ไหมครับ บางสิ่งบางอย่างก็ฟุ่มเฟือย ประโยชน์น้อย อันนี้ยกตัวอย่างว่า ถนนบางสายทำไฟไว้รุ่ง <laughs> ทำไฟไว้รุ่งโดยที่ว่ารถก็ไม่ค่อยสัญจรไปมา แต่ไฟแดงที่รถสัญจรไปมา กลับปิดกลางคืน เบิกเฉพาะกลางวันเนี่ย แบบเนี้ยครับ มันต้องศึกษาแล้วก็หาวิธีประหยัดครับ ยกตัวอย่าง หลายสิ่งนะครับ การประหยัดเงินเดือนราชการบางกลุ่ม อะไรอย่างเนี้ย หาวิธีลดต้นทุนครับ ลดต้นทุน แล้วก็หาวิธีลดภาษี ก็ในเมื่อของถูก ก็ประชาชนก็อยู่สุขสบายดีกว่าให้มา 10,000 นะครับ ยกตัวอย่างว่าราคาน้ำมันก็ ตั้งปกติตอนนี้รู้ๆ ใช่ไหมครับ ราคาน้ำมันก็อยู่ที่ลิตรหนึ่ง 18 บาท ตั้งตามความเป็นจริง แต่ตั้งน้ำมันลิตรละ 18 บาท ทั้งโซล่า ทั้งเบนซิน ก็คนก็ไม่ค่อยเดือดร้อนนะครับ กันลิตร 18 บาท เพราะตามความเป็นจริงมันอยู่ที่ 18 บาท เรามาบวก บวกภาษีบ้างกองทุนน้ำมันมั่งมันก็ขึ้นไปเนี่ยมันเป็นอย่างเนี้ยก็หาวิธีแก้ปัญหาพื้นฐานให้ได้ครับแก้ปัญหาพื้นฐานให้ได้ พอแก้ปัญหาพื้นฐานได้ปรับค่าครองชีพของประชาชนได้ก็แค่นี้ก็ไม่ต้องแจกเงินแล้วนะครับประชาชนก็จะอยู่กันอย่างมีความสุขทีนี้ด้านส่งเสริมการท่องเที่ยวก็เช่นกันนะครับ ถึงส่งเสริมอย่างไรก็ ไม่ค่อยมีประโยชน์ขึ้นมาครับให้สังเกตจาก มีการไอ้แต่ว่าโครงการไอ้แต่ว่าไอ้เกี่ยวกับการเที่ยวนะผมก็ลืมแล้วเพราะผมเองก็ไม่ค่อยเที่ยวแต่ได้นักก็ สังเกตว่าที่รัฐบาลส่งเสริมก็ไม่มีประโยชน์สักเท่าไรกระตุ้นได้ชั่วคราว แต่ตั้งว่าไอ้ได้ยาวๆก็คือ ตราบใดที่คนมีรายได้ครับ ตั้งตราบใดทุกคนมีรายได้ก็เขาจะไปเที่ยวเองเลยครับเราก็มีรายได้ก็เขาจะไปเที่ยวถึงตอนนั้นก็เมื่อคนมีรายได้มีเงินเหลือจ่ายเขาก็ไปเที่ยวก็ แต่เศรษฐกิจดีใช่ไหมพอเศรษฐกิจดีก็คนไปเที่ยวกับไม่ต้องกระตุ้นแต่ต้องเที่ยวแล้วกับคนจะไปเที่ยวไม่ต้องส่งเสริมคนก็ไปเราก็มีรายได้แต่ตอนนี้ที่เงียบยนเพราะก็ไม่มีรายได้ครับคือผู้ใดก็ไม่มีเงินจะเที่ยวเขาก็เลยไม่ไปเที่ยว เนี่ยเป็นอย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีหมดนะครับถ้าพื้นฐานเศรษฐกิจดีตอนนี้พื้นฐานเศรษฐกิจมันไม่ดีนี่ครับ ค่าครองชีพสูงรายได้น้อย เลยก็มาตกอยู่สภาพอย่างนี้ ไอ้เห็นอยู่กับว่าคนนี่ไม่รู้จะหารายได้มาจากไหนกับรายจ่ายสูงกันทุกวันทุกวัน ยิ่งคนที่ลูกอยู่โรงเรียนนั่นครับตอนนี้เด็กนักเรียนนั้นรายจ่ายสูงมาก สารพัดจ่ายครับ แม้ต่างชุดนักเรียนก็ต้องไล่ชุด มันผิดเมื่อก่อน ที่ต้องตามมาบังคับไม่ก็เกมบังคับ เพราะต้องให้เหมือนกัน ต่างชั้นต่างห้องเนี่ยเป็นอย่างนี้ทีนี้ก็มันก็พ้นพ่วงพ่อแม่หาเงินมาได้ก็ต้องเอาไม้ลูกเรียนบางครั้งต้องเรียนพิเศษอีก ทีนี้ถ้ามาเรียนไปทำไมพิเศษก็เพื่อให้ทันเพื่อนถ้าไม่เรียนพิเศษก็ เรียนไม่ทันเพื่อนเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ สถานการศึกษาเช่นกันสมควรปรับปรุงนะครับปรับปรุงให้มีความสามารถประสิทธิภาพสูงโรงเรียนมีอยู่ทั่วกับตามชนบทแต่ทำไม แต่ว่าเด็กนักเรียนไม่อยู่ก็เพราะว่าบุคลากรหรือครูที่มาสอนโรงเรียนชนบทนั้น ไม่มีประสิทธิภาพพอสอนแล้วก็เด็กไม่ค่อยมีความรู้ก็เลยก็ ไม่ว่าลูกเคยหลานเคยกับป้าข้าวเมืองกันหมดจนว่าโรงเรียนชนบทร้างกับทีนี้วิธีก็ต้องปรับปรุงพื้นฐานใหม่ ต้องหาวิธีอบรมครูให้ครูพัฒนาตัวเองให้มีศักยภาพในการสอนเด็ก ในชุมชนครับให้เทียบเท่ากับในเมืองครับแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ โดยการสับเปลี่ยนกับเจ้าครูในเมืองมาสอนชนบทบางครูชนบทไปสอนในเมืองบาง เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับต้องทำเช่นนี้ เด็กก็เช่นกันนะครับกันในเมืองโรงเรียนทุกโรงเรียนนะเป็นโรงเรียนของรัฐใช่ไหมครับต้องมีการสับเปลี่ยนกันบ้างนานๆที่ว่าให้เด็ก ในชนบทเนี่ยเดือนนึงให้ไปเรียนในเมืองสัก ว่าสักสัปดาห์สมมุตินะสักสัปดาห์เด็กในเมืองให้มาเรียนชนบทสักสัปดาห์ ให้เด็กมันได้ สับเปลี่ยนประสบการณ์กันครับมันได้มีความรู้ความสามารถว่าโอ้ชนบทนี่มันเป็นเช่นนี้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่นะครับ ตั้งเด็กเมืองกับเด็กเมืองเด็กชนบทกับเด็กชนบทเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับคือประสบการณ์ไม่มีกับมีแต่ความรู้กับที่นี่เมื่อไม่มีประสบการณ์มีแต่ความรู้ก็ไม่สามารถออกมาดำรงชีวิตได้ครับ ก็มันต้องปรับปรุงสถาบันการศึกษานะครับ หน่วยงานราชการก็ต้องปรับปรุงนะครับบางคนว่าดีอยู่แล้ว บางคนว่าดีแล้วแต่ว่าประชาชนที่กับว่าไม่ดีนะครับคลิปนี้ผมก็จบแค่นี้สวัสดีครับ